อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผมสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขกันอีกเช่นเคยนะครับก็มาพบกันเนาะในช่วงตอนดึกๆเลยนะฮะของวันที่ 14 มิถุนายน 2564 นะครับตรงกับวันจันทร์นั่นเองนะฮะในคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมแอดก็มีข้อมูลดีๆมาอัปเดตมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับชมและเก็งต่อกันอีกแล้วนะฮะเหลือเวลาอีก 2 วันเท่านั้นนะฮะสลากก็จะทำการออกรางวัลแล้วนะครับก็รีบๆหาข้อมูลเลยนะครับในคลิปนี้ก็จะมีข้อมูลมาจากแอดกิ่งขนมปักกิ่งนะครับเลขวิ่งคุณพี่หมื่นบุพเพสันนิวาสนะครับเลขดับบนทุกๆหลักแอดMALIKชุดสรุปล่างแอดสตางค์แล้วก็จะมีข้อมูลมาจากเลขชุดจับคู่ 10 หน่วยบนหรือว่าชุด 2 ตัวบนแอดคนโคราชรักไก่ชนนะครับแล้วก็จะมีอีกหลายอาจารย์ที่ผมจะนำข้อมูลมาแบ่งปันให้ในคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์และกดแชร์ให้แอดด้วยเนาะ ก็เรามาเริ่มรับชมข้อมูลกันเลยนะครับผมในคลิปนี้เราจะมาเริ่มที่ข้อมูลของเลขเด่นบน 2 ตัวอาจารย์ยศและก็เลขเด่นล่าง 1 ตัวอาจารย์ยศเหมือนกันนะครับซึ่งข้อมูลชุดนี้นะฮะย้ำว่าเป็นสูตรใหม่ใช้งวดนี้ลงสนามเป็นงวดแรกนะครับซึ่งในงวดนี้จะมีเลขเด่นบน 4 และก็2นะฮะให้มาที่ 2 ตัวมา 1 ตัวหรือว่าอาจจะมาทั้ง 2 ตัวก็ได้นะครับแล้วก็เลขเด่นล่างในงวดนี้จะเป็น 7 นะครับเลขเด่นล่างในงวดนี้จะเป็น 7 ของอาจารย์ยศใครที่ FC ของอาจารย์ยศนะครับผมก็มาเซฟเก็บข้อมูลเอาไว้ตามต่อในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับ และข้อมูลถัดไปนะครับผมจะมาจากข้อมูลเด่นหลัก 10 เฉพาะหลัก 10 ล่างอาจารย์เอกสิทธิ์นะครับซึ่งข้อมูลชุดนี้นะครับงวดที่ผ่านมานะครับผมให้เข้า 4 หลัก 10 ของ 2 ตัวล่างล่างก็ออก 4 5 เนาะในงวดใหม่นะครับผมวันที่ 16 เดือน 6 2564 จะมีเลข เด่นหลัก 10 ล่าง 1 7 และ 3 นะฮะ1 7 และ 3 สมาชิกก็หาหลักหน่วยลองจับใส่ดูเนาะเผื่อจะได้โชคกันในงวดหน้านะครับขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์เอกสิทธิ์ด้วยเนาะใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟเก็บข้อมูลเอาไว้ดูนะครับ และข้อมูลถัดไปจะเป็นข้อมูลมาจากชุดสรุปบนล่างอาจารย์กลมเกตนุชนะครับงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าเฉพาะเลขวิ่งบน9เนาะในงวดนี้เราก็มาตามต่อกันเลยนะครับซึ่งในงวดใหม่นี้วันที่16เดือน6 2564นะครับจะมีเลขวิ่งบนล่างนะฮะเลขวิ่งบนล่างไปที่8และก็9นะครับ แล้วก็จะมีชุด3ตัวบนเนาะ3ชุดด้วยกันนะฮะมี894นะครับ189และ284นะครับตัดได้94นะครับ98 79 84นะครับ87และ82ในงวดนี้ลงณวันที่14หรือว่าวันนี้นั่นเองนะครับใครที่ติดตามของแอดกลมเกตนุชนะครับผมก็มาเซฟเก็บข้อมูลเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้านะฮะขอขอบคุณข้อมูลจากแอดกลมเกตนุชด้วยนะครับ และข้อมูลถัดไปจะเป็นข้อมูลมาจากแอดปูประมาณนั้นนะครับซึ่งข้อมูลชุดนี้นะฮะไม่เห็นมาหลายงวดเลยนะครับในงวดนี้วันที่16ก็กลับมาลงเพิ่มเติมให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะลงสนามเป็นงวดแรกนะครับซึ่งในงวดนี้วันที่16เดือน6 2564นะครับจะเป็นเลขวิ่งบนล่างให้มาที่3ตัวเดียวนะครับให้มาที่3ตัวเดียวนะครับ แล้วก็จะมีชุด2ตัวบนล่างนะฮะจะมี53 63 03 13 23และ34ในงวดนี้นะครับ6ชุดด้วยกันนะฮะใครที่ติดตามของแอดปูประมาณนั้นอยู่นะฮะก็เก็บข้อมูลเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้านะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจากแอดปูประมาณนั้นนะครับ และข้อมูลถัดไปจะเป็นข้อมูลมาจากแม่ทำเนียนลอตเตอรี่นะครับข้อมูลอาจารย์ท่านนี้หรือว่าสำนักนี้นะฮะงวดที่ผ่านมาก็ให้หลุดเนาะในงวดนี้เราก็มาตามต่อนะครับเป็นชุดข้อมูล10เลขขายดีประจำในงวดวันที่16เดือน6 2564นี้นะครับมาจัดอันดับ10เลขขายดีนะครับก็จะมี85นะฮะ75 76 78นะครับ73 29 53นะครับ64 43และ63 10เลขขายดีในงวดประจำวันที่16เดือน6 2564นี้นะครับใครที่ชอบเลขไหนนะครับผมก็มาเซฟ เก็บเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้านะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจากแม่ทำเนียนลอตเตอรี่ด้วยนะครับ และข้อมูลต่อไปจะมาจากข้อมูลของผู้ไม่ประสงค์จะออกนามนะฮะซึ่งอาจารย์ท่านนี้หรือว่าสำนักนี้นะฮะหลังจากที่ให้เข้ามาต่อเนื่อง3งวดติดๆเนาะงวดที่ผ่านมาก็ให้หลุดอย่างน่าเสียดายเลยนะฮะในงวดหน้าเราก็มาตามต่อนะครับซึ่งในงวดนี้วันที่16เดือน6 2564นะครับจะเป็นเลขวิ่งบนให้มาที่8และก็3นะฮะแล้วก็จะมีชุด3ตัวบนนะครับ2ชุดในการที่ให้มาจะมี8 5 3และ8 5 8นะครับแล้วก็จะมีชุด2ตัวบนเนาะนะครับจะมี 58 51 54 84 และ 83 นะฮะชุดเน้นจะเป็น 53 และ 58 ชุดรองจะเป็น 51 54 84 และ 83 นะฮะและเลขวิ่งล่างในงวดนี้จะเป็นนะฮะ8 และ 4 นะครับ8 และ 4 ในงวดนี้ชุดล่างก็จะมีนะฮะ84 83 และ 34 นะครับก็ 3 ชุดนี้เป็นเลขดังอีกเลขหนึ่งเลยนะครับก็ใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟข้อมูลเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้านะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจากผู้ไม่ประสงค์จะออกนามด้วยนะครับ และข้อมูลต่อไปจะมาจากสำนักของเลขดับแต้มรวมบนหรือว่าเลขดับแต้มรวม110หน่วยบนแอดสตางค์นะฮะซึ่งสำนักนี้เนาะก็ถือว่าให้ผ่านมาต่อเนื่องหลายงวดเลยนะฮะงวดที่ผ่านมา ก็ออกแต้มรวมบน8เนาะก็ถือว่าให้ผ่านนะฮะในงวดนี้วันที่16เดือน6/2564นะครับจะเป็นดับแต้มรวมบน3และ0ในงวดนี้นะครับใครที่มองหาอยู่ก็มาเซฟเก็บข้อมูลไว้ตามต่อกันในงวดหน้านะฮะขอขอบคุณข้อมูลจากแอดสตางค์ด้วยนะครับเป็นเลขดับลดต้นทุนแต้มรวมบนนะครับ และข้อมูลต่อไปจะมาจากข้อมูล สูตรรวมของแอดกุยสระกาวและข้อมูลจากแอดอุทัยจันทร์มนตรีนะครับเป็นสูตรบารมีองค์ปู่สุวรรณนาคราชนั่นเองนะครับงวดที่ผ่านมาให้เข้า54เป็นตัวกลับของชุดล่างนะครับผมในงวดใหม่นี้วันที่16เดือน6 2564นะฮะจะมีชุด3ตัวบนนะครับก็8ชุดด้วยกันเนาะมี895นะฮะ295นะครับ589 853 805นะครับ258 255นะฮะ288นะครับ350และ855ในงวดนี้นะครับ2ตัวบนก็จะมี 95 89 53 05 55 88 และ 50 ชุดล่างให้มาที่ 04 15 49 95 03 และ 39 ในงวดนี้นะครับใครที่ติดตามของทั้ง2อาจารย์ท่านนี้เนาะเป็นสูตรร่วมกันของอาจารย์กุยสระกาวและก็เลขเด็ดของแอดอุทัยจันทร์มนตรีเป็นข้อมูลสูตรบารมีองค์ปู่สุวรรณนาคราชนั่นเองนะครับใครที่ชอบก็มาเซฟเก็บเอาไว้ตามกันต่อในงวดหน้านะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจากทั้งสองอาจารย์ท่านนี้ด้วยนะครับ และข้อมูลต่อไปจะเป็นข้อมูลมาจากรัฐบาลแอดกิ่งขนมปักกิ่งนะครับว่าที่ผ่านมาอาจารย์ท่านนี้หรือว่าสำนักนี้นะฮะให้เข้าเฉพาะเลขวิ่ง9นั่นเองเนาะให้เข้า9หลักร้อยของ3ตัวบนนะฮะในงวดนี้เราก็มาตามต่อนะครับซึ่งในงวดใหม่นี้วันที่16เดือน6 2564นะครับจะเป็นเลขวิ่งบนล่างฟันไปที่6รอง0นะฮะฟัน6รอง0ในงวดนี้นะครับ แล้วก็จะมีชุด2ตัวบนล่างนะฮะ8ชุดด้วยกันนะครับมี 6 7 6 8 6 9 6 0 0 7 0 8 0 9 และ 00 นะฮะ แล้วก็จะมีชุด3ตัวบนเนาะ16 ชุดด้วยกันให้มาตามนี้สมาชิกก็มาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอเอาไว้เลยนะฮะใครที่ชอบเนาะก็ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดกิ่งขนมปักกิ่งด้วยนะครับ และข้อมูลต่อไปจะเป็นข้อมูลจากชุดจับคู่จากเลขเด่น10หน่วยบนแอดคนโคราชรักไก่ชนนะฮะซึ่งอาจารย์ท่านนี้งวดที่ผ่านมานะครับผมให้เข้าชุดจับคู่10หน่วยบนเข้า72 2ตัวบนตรงๆเลยนะครับผมในงวดใบนี้วันที่16เดือน6 2564นะครับจะมีชุดจับคู่10หน่วยบนทั้งหมดก็8ชุดด้วยกันนะฮะมี05 25 35 65 08 28 38และ68นั่นเองนะครับใครที่ชอบก็มาเซฟ เก็บเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้านะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจาก แอดคนโคราชรักไก่ชนด้วยนะครับ และข้อมูลชุดถัดไปนะครับผมจะมาจากข้อมูลชุดสรุปล่างแอดสตางค์เนาะซึ่งข้อมูลชุดนี้หลายคนก็ถามหากันเข้ามานะฮะก็จะมาลงให้ตามคำขอนะครับงวดที่ผ่านมานะครับผมให้เข้า54เป็นชุดตัวกลับของ2ตัวล่างนะฮะในงวดใหม่นี้วันที่16เดือน6 2564เนี่ยจะมีชุดล่างทั้งหมดก็9ชุดด้วยกันเนาะมี49 26 53 38 65 43 24 15และ60และก็ให้ไปกลับด้วยนะฮะใครที่ติดตามของแอดสตางค์ก็มาเซฟ เอาไว้เลยนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจากแอดสตางค์อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ และข้อมูลต่อไปจะมาจากข้อมูลเลขดับบนทุกๆหลักแอดMALIKนะครับซึ่งอาจารย์ท่านนี้ถือว่าเป็นเลขดับสายแข็งเลยนะฮะงวดที่ผ่านมาให้มาที่เลขดับบน8นะฮะบนก็ออก972ถือว่าให้ผ่านนั่นเองนะครับผมในงวดใหม่นี้วันที่16เดือน6 2564นะครับจะมีเลขดับบน8ตัวเดียวให้มาที่8เหมือนเดิมเลยนะครับผมใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟเก็บเอาไว้ลดต้นทุนในงวดหน้ากันต่อนะฮะขอขอบคุณข้อมูลจากแอดMALIKนะครับ และข้อมูลต่อไปจะเป็นข้อมูลมาจากเลขวิ่งตัวเดียวคุณพี่หมื่นบุพเพสันนิวาสนะฮะซึ่งข้อมูลเจ้านี้นะครับถือว่าให้เข้ามาต่อเนื่องหลายงวดเลยนะฮะงวดที่ผ่านมาให้เข้า4เป็นหลัก10ของ2ตัวล่างเนาะในงวดหน้าวันที่16เดือน6 2564นะครับจะเป็นเลขวิ่งบนล่าง8ตัวเดียวนะฮะซึ่ง8ตัวนี้นะครับก็ให้ชนกับหลายเจ้าเลยนะครับผมใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟเก็บเอาไว้ตามต่อในงวดหน้าเนาะขอขอบคุณข้อมูลจากคุณพี่หมื่นด้วยนะครับ